เนี่ยปล่อยละตี สิปล่อยละบ่ ตอนนี้อยู่รอๆเลยๆอยู่สามสี่ไหวป้าพามาเมืองเลยครับ ใส่รถป้ากันเลยครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ป้าคนจีนหรือคนเวียด
โอ้คนลาว
คนลาวโอ้สุดยอดเลยอยากแท้เลย
เหมือน เหมือนเหมือนคนเวียดเลยเหมือนคนจีนเลย
เมื่อก็เวียดใช่หรอครับเลย
อันนี้
โอ้เขาเรียกรุ่นอะไรเนี่ย
อ่า
น่ะต้องไปอ่านดิคือต้องอ่านแต่ความคำคู่มือคือต้องไปอ่าน
ที่ร่าง โอ้ ไม่รู้ไม่รู้ผมไม่รู้
ซีทักซีทัก
เออสีทาง
มันมีระบบที่แบบว่านั่นแหละเอาบ่แม่นขั้นน่ะตัวโอ้ย
โอ้คันนั้น
ผมไม่รู้เจ้าของกาไปรีวิวเฉย
แม่นนะ
ไปแล้วว่าว่าเมืองระบบแอร์บ้านแต่ว่ามันสิมีตัวแปลงไฟแบบ แบบตั้งหากบ่ครับ
นี่ ถามโชเฟอร์ด้วย
ครับสวัสดีครับตัวนี้มันคืออย่างครับ
ตัวนี้เป็นหม้อ ซัก
ให้ความรู้หน่อยครับ
ซัก
ให้ความรู้ เอฟ ซี ฮะ
ตัวนี้ เวลาหม้อไฟนี่ตก
ครับ
รุดเซาสี่โวลต์แล้วตัวนี้จะสากให้มันอยู่เซาสี่
ตัวนี้จะปั้นจักเองเลย
เออตัวนี้จะปั่น
automatic เลย
สากไฟ
โอ้ตัวนี้เป็นตัวปั่นไฟ
แม่นปั่นไฟสากแบตนะ
เวลามันใส่เครื่องใส่น้ำมันบ่หรือใส่ไฟฟ้า
น้ำมันจะสั่ง
ฮะ
น้ำมัน
ใส่
ใส่น้ำมัน
น้ำมัน
โอ้คือดีเลยขอไปเบิ่งนะครับขอไปเบิ่งนะ โอ้มาป่ามารีวิวเลยเฮา ขอรีวิวเลยนี่บอกป๋าเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งรถป๋าอีก โอ้ขออนุญาตด้วยครับขออนุญาตด้วย โอ้นี่นี่บ่น้ำมันอยู่นี่บ่
แม่นแม่น
ถ้าได้ติดเครื่องก่อนหรือมันมัน
มันมีโหมดตัวนี้ อ่า
อ่า โอ้เนี่ย
ตั้งออโต้ก็ได้หรือว่าเฮามาติดเองก็ได้
อ๋อ
มันจะมีโหมดมันอยู่เนี่ย
ถ้าไฟมันอ่อนนี่มันทำงานเองมาเลย
แม่นไฟลุดเซาสี่โวลต์แล้วมันจะทำงาน
แล้วมันทำงานเนี่ยนะ
นี่ ตัวนี้
ทำงานแล้ว
แม่นแล้วมันทำงาน
แล้วมันโดนไปไหนมันมันเต็ม
ไฟเต็มเซาสี่เซาหรือว่าเซาหกโวลต์มันก็
มันตัดเองครับว่ามันมันโดนป่ะครับ พอเราพอชั่วโมงป่ะ
กันแล้วแต่เขาใส่ใส่ไฟ
บ่บ่บ่ที่ว่าเขาบ่ได้ใส่ไฟเนี่ย
บ่ได้ใส่ไฟนิดเดียวมันก็ฮอด
ชุดเดียวอ๋อ แล้วตอนนี้เขาซื้อเพิ่มเท่าไหร่เนี่ย
เงินลาวเงินลาวสามล้านไป
เอาอยู่แล้ว สามล้าน
เงินไทยกับหมื่นกว่าบาท
หมื่นกว่าบาทนี่สภาพตัวนี้
แม่น
มันแปลงไฟได้หลายปานไหนเนี่ยว่ามันสองร้อย
บ่ไฟเจ้าสี่โวลต์
โอ้มันแปลงเป็นเซาซีเนาะโอ้ แล้วตอนนี้เพื่อที่ของเรามันมีระบบแอร์บ้านแม่นบ่
แต่บ้านเขาใส่หม้อไฟเจ้าสี่โวลต์เลย
แบบว่าบ่ต้องให้คนพ่วงเลย
บ่
เออคือมีตัวสตาร์ทแป๊ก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 ติดเครื่องตัวนี้
แม่น แม่น
ไปได้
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 แบบว่าคันเอาบ่มีตัวนี้เนาะ
อ่า
ไฟเฮาหมดแล้วคือว่าต้องหาคนมาพ่วงให้
หาคนมาพ่วงเพราะว่าเราใส่เป็นแอร์บ้านเนาะ
แม่น
แอร์บ้านมันต้องดึงเป็นแปลงยี่สิบสี่แม่นบ่
แม่น
โอ้ แล้วตอนนี้อุ่นใจเลย
อุ่นใจ
มันเป็น ของจีนบ่ครับของจีนเนาะ
ของจีนของจีน
อืมหนักบ่นี่หนักบ่
บ่นะ
อยู่ไปได้เลย
แม่นพูดได้เลย
โอ้ก็ดีฮะซื้อมาโดนหรอบ่ครับ
สองปีแล้ว
สองปีเรายังคือเก่าอยู่
คือเก่า
บ่เป็นหยัง โอ้ เด้อเด้อขอบใจหลายๆขอบใจหลายๆเดี๋ยวพามึงได้บาดนี่พามึงใช้ว่าเอียเอียแบบไหนระบบยังไงบาดนี่อ้าวพาดูระบบแอร์เลยครับ ระบบแอร์ ขออนุญาตด้วยครับขออนุญาตด้วย
ไปแล้วอะ
เราจะเปิดจะเปิดแอร์ให้
จ้าอ่ะ โอ้ ตอนนี้มันติดมาน้ำรถเลยแม่นบ่ครับ
เขาซื้อเอง
ซื้อมาติดตั้งแบบนี้เลย
แม่น
เขาติดเขาบ่ต้องติดจากเขานอนได้เลย
แม่นบ่ติดจักรถมีแต่จักถ้าหม้อไฟทั้งหมดกับจักไฟน้อย
โอ
จักตัวนั้นสตาร์ท้แล้วก็
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตด้วยครับ นี่มาทำงานแล้วบ่นี่
แม่นแล้ว
โอ้ เขาติดตั้งเองบ่ครับนี่
ติดตั้งเอง
เบิดหลายก็เลยเท่าไหร่
เงินเรา สี่ล้าน
สี่ล้าน
สี่ล้านแปดแสน
ไปได้ป่ะ เดี๋ยวได้ขอบใจได้หลายขอบใจได้หลายจะได้ประมาณนี้โอ้ยบ่บ่มือบ่บ่ปล่อย ได้แล้วปะ เสียงแต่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  รู้จักสามตาป่ะ หัวหัวจักยืมแต่สามตาป่ะครับ
ฮะ
แต่สามตาจังหวะสามตาเนี่ยแต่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 น่ะ
โอ้
เอาลองดูลองดู ดูไม่เป็น ขอบขอบใจเลยขอบใจเลย ก็จะประมาณนี้ครับประมาณนี้ครับ โอ้ ไปแล้วป้าไปแล้ว มันเฝ้าเรื่องนึงครับเหตุของเหตุผมไปรีวิวรถเนาะ หนึ่งละ คือมันเรียบแล้วผมผมยางไปทีแรกแล้วผมไปถามเพิ่นแล้วที่ทีมงานเพิ่นอยู่นี่เนาะเพิ่นมาเฮ็ด เพิ่นเฮ็ดอันสลักครับ ก็คือว่าแล้วเนาะ พี่เสือเนาะพี่เสือจากเพจขออนุญาตครับ ว่าแม่นพี่เสือเนาะพี่แดนครับพี่แดนจากเพจเรื่องเล่าคนขับรถครับโสพล แสนหงนี่ครับจังเล่าแบบว่า ถ้าเขาสิไปขึ้นหน้ารถผู้นึงเนี่ยได้เนี่ย ไม่ใช่เรื่องง่ายครับเพราะว่าหน้ารถก็คือจัง คือจังบ้านหลังหนึ่งของของคนขับรถครับชีวิตคนขับรถล่องนี่สิรู้จักดีครับ เออหน้ารถเนี่ย เพราะว่าอยู่อยู่ในในรถนี่หลายกว่าอยู่บ้านนะครับเออบ้านนี้คนอื่นสิขึ้นบ้านคนนี่เขาไปบ้านคนนี่มันก็ต้อง มันต้องอันนั้นเนาะ เป็นการละเมิดสิทธิ์ครับจังซี่ผมไม่ถามแล้วแล้วถามแล้วมันก็ไม่ได้ประโยชน์นะครับเออเราก็บ่ค่อยอัน พูดตามพูดเลยครับไปรอบแรกเนี่ยไปถามซื่อๆแบบเขาสงสัยเขาก็ย่างไปเขาก็ไปรอถามไปว่าเพิ่นเฮ็ดอิหยังหยังจังซี่ เขาก็บ่ค่อยอยากอธิบายหรอกเขามาถามเพื่อหยัง ถามไปหยังจังซี่ครับ ผมเลยกลับมารถไหมว่านี่กลับมารถไหม เลยถือกล้องไปเออเลยถือกล้องไป เราจังเว้านำเราจังแนะนำเราก็เปิดหน้ารถให้ดูจังซั่นจังซี่ระบบแอร์ระบบอะไรระบบ เนี่ยคือว่าเรานำเสนอเนาะเออเขาไปถามมันก็ได้ เผื่อคนไม่รู้ครับบางคนก็บ่ฮู้ครับคือจังผมบ่ฮู้เนาะเออถ้าคนฮู้ก็บางอย่างก็ทุกอย่างในโลกเนาะมีมีรู้ เป็นบางอย่างเนาะบางอย่างก็บ่รู้เด้เฮาก็บ่ฮู้คือกันครับ เออระบบจังซั่นจังซี่เนาะเฮาก็บ่ฮู้เนาะ แต่ว่าถ้าเราจะไปขึ้นหน้ารถไปขอรีวิวรถเพิ่น โดยพลการนี่มันก็มันก็บ่แม่นเรื่องง่ายครับ ไม่ใช่เรื่องง่ายครับ เสร็จแล้วครับผมคลิปนี้ครับ อันพอดีครับมันฝ่าวนะแม่ <laughs> พอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ